Nicky FIFA Point and Coin จำหน่าย FIFA Point และ FIFA Coin ราคาถูกถูก ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็นี่ครับผมของรางวัล FUT Champions เข้าแล้ว ไปดูกันว่าผมได้รางวัลอะไรไปดูกันมา ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าครั้งนี้มันรวมจำได้ว่ารวม best ของ Team of the Week นี่ครับผมได้ Elite หนึ่งครับผม สอง Elite Ultimate Ultimate ทุย Ultimate อะไร Ultimate tots Pack ครับผมสอง Elite Ultimate tots tots Pack แล้วก็สอง Rare Player Pack ครับผมกับ หนึ่งแสน coin โหรางวัลจุใจมากรางวัลจุใจมากบอกเลย มาเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกัน เอ้ยเดี๋ยวเราก่อนอื่นก่อนอื่น ไปดูก่อน ไปดูไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ให้ดู Team of the Week จะให้ดู Team of the Season ครับผม Team of the Week นี่ตัวแบบอย่ามีเลยเชื่อกู ไม่มีก็ไม่มีใครว่าหรอกถ้าไม่ตัว <laughs> ไม่มีก็ไม่มีใครว่าหรอกนี่ครับผม tots Ultimate ครับผม นี่เลยครับมันนำทัพโดยเรวานเหลือเท่าไหร่เก้าแสนเองเหรอโซเลสเหลือถึงล้านไหมล้านนิดๆโอ้โหเนียงกรันกูโอ้โหล้านสองผมซื้อมาสามล้านผมซื้อมาสามล้านหนึ่งนะโรนัลโดสามล้านตอนนี้โค้ชแสนกว่ากูว่าแล้วกองเต้หกแสน แปดแสนเก้าแสนนะผมเดี๋ยวเมสซี่ไม่มีขายว่า ลามอสแปดแสนเคียรินี่ สามแสนโอ้โหราคาแม่งตกแบบตกเยี่ยๆทุกตัวสามแสน ดีเอหกแสน นอยเออร์หกแสนมาเซโลสามแสน ฮัมซิกสามแสนโอ้โหตกยับเลยอัลลี่ มีแต่คนจะขายไม่มีคนซื้อแน่เลยลูกากูหกแสนนะผมผมมันยองล้านหนึ่งอาซาอาซายังล้านกว่าเองอะ เกต้าสองแสนโอ้ยเจ็บคอ ล็อบเบนสี่แสนครับผม เมเทนเจ็ดแสน ลากาเซตล้านหนึ่งแฮร์รี่เคน สองแสนโอ้โห ถูกๆทั้งนั้นเลย ระหว่างตัวท็อปอย่างเดียวเลยนะ หวังแบบโดเมสซี่อะไรอย่างงี้เรวบามิยองลากาเซตอะไรอย่างงี้ ตัวแพงๆตัวหลักล้านอ่าเดี๋ยวเราเปิด Rare Player Pack ก่อนครับผมแพ็คห้าหมื่นแพ็คห้าหมื่นโอเคแพ็คแรกจัดไปครับผม Rare Player Pack จัดไป ไม่น่าได้อะไรหรอกดูทรงแล้ว ซิลิกูครับผม ซีลิกูสลายสีเขียวเคี้ยวเพื่อนอร่อยเหลือเกินซีลิกู นั่นมันซีลิโกไอสัตว์ เล่นเองตบเองชงเองเพี้ยนใหญ่แล้วชิบหาย อ่าแพ็คห้าหมื่นแพ็คที่สองเลยครับผมจัดไป ซี เอ็ม อิสโก้โอ้โหติด Team of the Season ด้วยนะเนี่ย อิสโก้ติด Team of the Season ด้วยครับผม ไม่เป็นไร เสือกซ้ำอีกไอตัวหานั่น พิกเซลแม่งเลย แม็กซิม มา เอาละ ได้เวลาครับผม สองแพ็ค สี่ตัว ขอเด็ดๆ สักตัวหนึ่ง จาก สี่ ตัว ขอเด็ดๆ สักตัวหนึ่ง โอเค ไม่เคยได้เปิด สองแพ็คติดกันมาก่อนเลยนะ <laughs> โอเค Elite Ultimate Team of the Season Pack แพ็คแรก จัดมาครับผม ไปครับผม มัน walk out แน่นอนอยู่แล้วล่ะ มัน walk out แน่นอนอยู่แล้วล่ะ เบลเยียม ได้เบลเยียมก็โอเคแล้ว ซี เอ็ม เนียงโกลันซ้ำด้วยนะ ราชาเนียงโกลันครับผม แต่ได้เบลเยียมก็เอกโอเคอยู่ มีลูกูเมเทนเนียงโกลันใช่ไหม เฮ้ย รอดตายแล้วแพ็คแรกรอดตายแล้วครับผมได้เนียงโกลันผมถือว่าผมผ่านแล้ว ผมสอบผ่านแล้ว เดี๋ยวไปดูตัวข้างในกันว่าจะเป็นตัวอะไร ดูผมสอบผ่านแล้วแพ็คแรกสอบผ่านแล้ว มา ตัวข้างใน ตัวอะไรวะไอ้สัส อ่าแฮร์รี่เคนนี่ แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคน สองแสน ก็ยังดีกว่าได้โทนี่โครสวะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บแฮร์รี่เคนเข้าคลับไปก่อน ส่วนเนียงโกลันเอาเข้าทักฟลิตไป โอเคครับผมแพ็คที่สอง เมสซี่โด เมสซี่โดเท่านั้น โอเคแพ็คที่สอง จัดมา ไอ สเปน ใครว่าสเปน จี เค เดแฮครับผม โอเคนะ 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 ไม่น่าเกลียด ไม่ได้แบบ คือถ้าไม่ได้เป็นพวกไอเฮียนถ้ามาแบบอย่างโทนี่โครสอะไรอย่างเงี้ยแม่ง ปวดเลย ปวดเลยนะ ปวดเลย ปวดนี่เลย ถ้ามาเป็นโทนี่โครสอะไรอย่างเงี้ย เดแฮโอเคครับผม เดแฮไปดูอีกตัวกัน ไปดูอีกตัวกัน พ่อมึงตายแฮร์รี่เคน มึงนี่นะ จะเอากูให้ได้เลยใช่ไหม โอเค ถือว่าไม่น่าเกลียดนะผมไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีไม่ได้เมสซี่แต่ว่าเมสซี่โดอะไรอย่างงี้มันก็คงแบบ เปอร์เซ็นต์มันก็คง <laughs> เท่าหมอยหมา คงเท่าหมอยหมาได้ตัวละล้านมาตัวหนึ่งก็โอเคแล้วผมส่วนเดแฮประมาณหกเดี๋ยวดูราคาหน่อยก็ได้ ดูราคาหน่อยก็ได้ เดแฮประมาณหกแสนเมื่อกี้อ่าประมาณหกแสนประมาณหกแสน หกแสนประมาณหกแสนก็โอเคครับผมก็โอเค เพราะว่านี่ก็สุดท้ายสุดท้ายของของอ่าอ่าของ FUT Champions แล้วเพราะว่าอาทิตย์หน้าแม่งจะแจกเป็น มันจะแจกเป็นอ่า เอาของเก่ามาแจกใหม่อ่ะซึ่ง ปัญญาอ่อนมาก เอาของเก่ามาแจกใหม่FUT Champions ผมก็คงไม่เล่นแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็คงไม่เล่นแล้ว ผมก็คงจะเล่น อาจจะเล่นแค่แบบพอขำๆแต่ว่าคงไม่ได้ไปเล่นเอาของรางวัลอะไรจริงจังแล้วมาเปิดเพราะว่ามันเอาของเก่ามาแจกอ่ะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกัน ใครไม่ติดตามฝากกดติดตามด้วยใครไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยใครไม่กด subscribe แฟนเพจรบกวนกด subscribe แฟนเพจด้วยก็เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเรา prepare แล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเจอกันฟีฟ่าสิบแปด เดี๋ยวเราจะพูดคุยเน้นพูดคุยเน้นอะไรต่างๆ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย